อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีจะบ่ายโมงแล้วครับ ตกตะวันเลยฮะวันนี้นี่ครับ ตกได้ทุกวันนะฮะตอนนี้ มันเข้าหน้าฝนได้ยังผมก็ไม่รู้นะ พฤษภา ตกทุกวันนะฮะไม่เคยเว้นเลยฮะ ไม่เช้ากลางวันเย็น ตกทุกวันครับ เอฟ ซี เนี่ยฮะ เมื่อวานเมื่อวานเย็นก็ตก เมื่อคืนเที่ยงคืนก็ตกมาไม่เยอะฮะแต่เช้าเนี่ยเอาแล้วฮะ ตกน้ำไหลฮะ นี่ครับถ่าย เอฟ ซี ดูหน่อยฮะ ปีนี้ฝนมาเร็วมากครับ มาเร็วแล้วมาเยอะ นอนเล่นอยู่ไอ้ถุน จะนอนเวรนะหน่อยฝนตก เหนื่อย นอนไม่หลับเลยครับ อืม ตกเยอะ ขออย่างเดียวอย่าให้มีลมแล้วกันนะ <coughs> มีลมมันน่ากลัวครับ <coughs> ตกพอเมื่อวานเนี่ยครับ ฟังเสียงกันแล้วกัน เอฟ ซี นะฝากช่องพรชัย หมูกระทะกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจหน่อยนะครับ เอฟ ซี พอต่อทุกคนทุกท่าน ไม่ต้องตกเยอะนะครับเอาไว้ค้าขายบ้างฮะ พวกนี้เป็นวันเลือกตั้งแล้วครับ เอฟ ซี ใครมีเบอร์ไหนอยู่ในใจก็ไปลงคะแนนไป นี่กันนะครับ เออหยุดได้หยุดแดดออกได้ออกเลยครับ อย่าตกมากนะฮะเฉอะแฉะเละเทะ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสวัสดีครับดูแลสุขภาพไปด้วยนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับบ๊ายบาย